อ่าเริ่มเข้าสู่ สี่จุดศูนย์ แล้วนะคะ เทคโนโลยีในฐานะนะคะเครื่องมือนะการปฏิบัติงานนะเป็น science practice นะคะตามสภาพจริงนะก็คือเป็นวิทยาศาสตร์ที่แท้นะหมายความว่าไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์ที่มายืนบอกนะคะ อ่าอย่างเช่นวันก่อนก็ถามนักนักเรียนไปเนาะนักศึกษาไปว่า ถ้าพูดอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรายืนสอนเนี่ย นักเรียนไม่เชื่อได้ไหม นะหมายความว่า เราสอนให้เขาเชื่อนะคะ แล้วเราก็ยังบอกเขาว่า ถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวจะ test ด้วยข้อสอบ <laughs> ถ้าไม่เชื่อคุณจะได้เกรดน้อยนะตอนนี้เหมือนเราฝึกนะ ใต้จิตสำนึกเลยว่าเราจะต้องจำให้ในสิ่งที่ครูบอกให้มากที่สุด นะคะแล้วก็ test เขาด้วยข้อสอบต่างหากนะคะถือว่าแบบเป็นการสอนที่กลับตาลปัตรกับวิทยาศาสตร์มาก นะวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่าอย่าเชื่อเพราะว่าเป็นครูอย่าเชื่อเพราะมีคนบอกแต่เชื่อเพราะหลักฐาน นะคะต้องเชื่อเพราะมีหลักฐานต้องเชื่อจากข้อมูลเชิงประจักษ์ นะแล้วข้อมูลเชิงประจักษ์ได้มาจากไหนก็ได้มาจากเครื่องไม้เครื่องมือที่เราไปวัดนั่นแหละไม้บรรทัดนะเครื่องวัดมิเตอร์เซ็นเซอร์ต่างๆนะคะหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราทำนะคะหรือหรือแม้ว่ามันจะไม่มีหลักฐานนะเป็นเรื่องของ theory นะคะ ก็ต้องเอา theory หลายๆ theory มายืนยันกันนะจำนวนมากว่าคนนี้พูดตรงกันนะคะ การทดลองของเขาหรือทฤษฎีเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเอ่อเรียกว่าทบทวนนะคะเนื้อหาอีกอีก ระดับหนึ่งนะคะก็คือการใช้ theory มายันนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะนะใช้เครื่องมือต่างๆนะฝึกนะ macro lens นะคะเพื่อได้เห็นนะคะต่างๆแล้วก็การใช้เครื่องไม้เครื่องมือซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันราคาถูกลงค่ะ ทำไมเราถึงสามารถไป สี่จุดศูนย์ ได้เพราะเราเข้าถึงเทคโนโลยีได้นะคะนะตัว macro lens อะไรต่างๆเนี่ยราคาแค่ประมาณหกสิบบาทก็มีนะอาจารย์สั่งซื้อได้นะอันเนี้ยประมาณหกเจ็ดสิบเองนะที่ที่ถ่ายอยู่เนี่ยซ้ายมือเนี่ย นะเป็นตัวคลิปนะคะอันนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะคะถามว่าไอ้พวกนี้ทำยังไงนะก็มาวัดนะคะวัด total dissolved solid เนาะเอาไว้สอนเรื่องอะไรนะง่ายมากเลยนะสอนเกี่ยวกับเรื่องของนะคะสารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็ได้นะสารละลาย non อิเล็กโทรไลต์ก็ได้นะเพราะว่ามันใช้หลักการของการนำไฟฟ้านะคะในการวัดนะอะไรต่างๆเนาะอ่านี่ก็เหมือนกันนะคะเซนเซอร์พวกนี้นะคะ อันนี้ก็มากับมือถือนะคะง่ายมากเลยนะที่จะเอาไปใช้ในการปฏิบัติงานจริงนะคะ science practice ของผู้เรียนนะคะ นะแม้แต่เรื่องของเทอร์โมมิเตอร์ต้องมีตั้งหลายแบบ แล้วก็ใช้ได้จริงๆด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าเด็กเขาสนใจเรื่องทำอาหารเนาะ อ่านะอันนี้ไว้วัดอะไรนะ วันก่อนไปริมปิงค่ะนะไปไปห้างเนาะ พนักงานเนี่ยใช้ตัวนี้ยิงเพื่อวัดอุณหภูมินะคะของที่วางบน shelf เลยว่ามันตรงกับอุณหภูมิที่เขากำหนดไหมเพราะเขาจำเป็นจะต้อง นะแช่นะบางอย่างบอกว่าขอลบห้าบางอย่างบอกว่าต้องต่ำกว่าห้าองศา บางอย่างต้องติดลบยี่สิบเพราะเขาเป็นเป็น freeze มาเนาะพวกไอแซลมอนนะคะจะต้อง freeze แบบทันทีนะลบยี่สิบอะไรประมาณนี้นะคะหรือการใช้นะคะ core thermometer เนี่ยวัดนะอุณหภูมินะคะอันนี้อันนี้ถ่ายมาจากห้องแลบนะเด็กทำนะคะการทอดนะ มันฝรั่งนะคะ สมมุติฐานก็คือหนึ่งความร้อนทำให้ขนาดนะของมันฝรั่ง ลดลงไปไหมลดลงเท่าไหร่นะคะกี่กี่เซนกี่มิลนะคะสองก็คืออุณหภูมิส่งผลต่อความเหลืองไหม นะคะอาจารย์คิดว่าส่งผลไหมคะอุณหภูมิส่งผลต่อความเหลืองของมันฝรั่งที่ทอดไหมคะ ทำไมอะไรต่างๆเวลาอบมันจะต้องเหลืองน่ากินหอมเหลืองนะคะต้องต้องเหลืองๆอ่ะโกกิอะไรเงี้ย นะมันคือปฏิกิริยาอะไรคะอะไรประมาณนี้นะ เออหรือบางคนบอกว่า ทำไมหนูผัดกะเพราไม่อร่อยเลยอันนี้เป็นห้องแลบอาจารย์โบเองนะทำแต่อาหารอย่างเดียวหลายคนถามว่าตกลงมันเป็นแลบหรือมันเป็นห้องครัวนะคะ นะผัดกะเพราไม่อร่อยเลยนะคะ เมื่อไรก็ตามที่มีน้ำอยู่ในกระทะเนี่ยนะอุณหภูมิไม่มีทางเกินร้อยได้ถูกไหมคะอาจารย์ นะเมื่อไรก็ตามที่มีน้ำแฉะอยู่ในกระทะไม่มีทางอุณหภูมิเกินร้อยแล้วไม่มีทางเกิดปฏิกิริยา Maillard reaction เพราะ Maillard reaction ต้องเกิดที่ร้อย ยี่สิบขึ้นไปร้อยสามสิบขึ้นไปมันถึงไม่เหลืองไม่น่ากินนะคะแฉะมากแล้วหมูก็ไม่อร่อยเลยนะคะต้องไฟแรงๆนะต้องแห้งๆอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะนะก็พูดเรื่องเคมีนะคะอ่ะต่อไปค่ะนะอันนี้ก็อีกเทอร์โมมิเตอร์หนึ่งนะใช้ นะคอใช้คอแต่ว่าใช้การส่งทาง นะอินเทอร์เน็ตนะคะเป็น ไอ โอ ที ละนะคะอ่านี่ก็เริ่มมีเรื่องของวิทยาการคำนวณมาเกี่ยวข้องนะคะ นะใช้ Computing Science ซึ่งอยู่ในสาระที่สี่นั่นเองนะคะนะเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็เริ่มนะ ประยุกต์ปรับไปให้มันทันสมัยนะคะโรงเรียนใหญ่ๆก็จะมีห้อง Fab Lab นะคะไว้ทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาการคำนวณเอามาเกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์ของเรานะคะตัวชี้วัดของวิทยาการคำนวณเนี่ยจะสั้นกระชับและมีน้อย นะบางอันมีตัวเดียวใช่ไหมคะม สี่นะถ้าจำไม่ผิดนะ สาเหตุคือเขาต้องการให้เอาไปใช้ซ้ำนะคะใช้ซ้ำวนนะแล้วก็ เอาไปบูรณาการกับ สาระอื่นๆนะคะนะ อันนี้ใครบอกนะ <laughs> ตีความเองนะคะนะดูดูทรงแล้วนะคะต้องเอาไปบูรณาการนะอันนี้เป็นเรื่องของการเขียนโค้ดนะคะที่คำนวณนะถ้าดูดีๆนะคะเป็นการคำนวณ พลังงานนะคะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะคะแล้วก็นะคำนวณออกมาเป็นแคลอรี่นะคะนะ ด้านล่างนะคะให้คำนวณเลยว่า นะพอ enter ครับเข้าไปนะคะยี่สิบแปด ห้าจุดสองนะคะก็คำนวณออกมานะมื้อนี้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสามสิบแปดแคล นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะนะซึ่งซึ่งวิชานี้สอนในวิทยาการคำนวณแต่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันสอนในนะคะชีววิทยาใช่ไหมคะไบโอเคมีนะคะ นะโอเคค่ะนี่เป็นตัวอย่างเนาะนะสร้างสรรค์ชิ้นงานนะคะออกแบบการแก้ปัญหา problem solving นะคะนะหรือหา solution นะคะต่างๆเนาะอ่านะทำการนะคะสร้างสรรค์ชิ้นงานทำการทดลองนะคะอันนี้ก็เป็น ยู วี ซี box นะคะอ่าโชว์นิดนึงนะ showcase นะคะ ยู วี ซี box เนี่ยทำเองนะคะ ต้นทุนร้อยกว่าบาทนะสาเหตุคืออะไรสาเหตุเพราะมันมาถึงยุค e-commerce นะต้องขอบคุณโลจิสติกที่นะสามารถขนส่งสินค้านะคะแล้วทำให้เราเข้าถึงอุปกรณ์พวกนี้ได้ดีมากขึ้นนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนก็ไม่มีทางเข้าถึงได้นะถึงมีก็ราคาแพง นะปัจจุบันก็สามารถเข้าถึงได้ต้นทุนหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะทำเป็นกล่อง ยู วี ซี ค่ะนะคะ นะอ่าแบบนี้นะคะเอาไปทดลองได้หลายอย่างมากนะทดลองปฏิกิริยาของยีสต์ก็ได้ นะทดลองขนมปังนะขึ้นราก็ได้นะคะขนมปังอาบ ยู วี ซี กับไม่อาบ ยู วี ซี แล้วก็ปล่อยเวลาไปนะคะอันนี้ก็คือเราเริ่มนะเราเริ่มที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้นะที่เราผลิตนะประดิษฐ์ต่างๆมานะคะ นะทำให้ เราสามารถที่จะขยายนะการทดลองหรือปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะทุกคนเริ่มเบื่อกันแล้วใช่ไหมบ่ายสามแล้วอยู่กันมานานนะคะเรามาสู่เกมอีกเกมหนึ่งนะคะที่รอกันไว้นะคะช่วงต้นถ้าใครมา มาทีหลังเนี่ยอาจจะไม่ทันนะคะว่าเราเนี่ยได้ทำการนะเทสเรื่องของเกมดาวินชีเกมถอดรหัสไปนะคะเดี๋ยวให้แก้มืออีกครั้งหนึ่งนะคะเอ๊ะเมื่อช่วงเช้าใครได้นะอาจารย์ใช่ไหม อาจารย์ชื่ออะไรนะที่ตอบโซดาไฟแล้วก็คุณครูชลิดาเนี่ยได้ใบ้ไปนะทำงานเป็นทีมนะคะบอกว่าโซดาไฟอ่ะที่เป็นชื่อชื่อทางเคมีอ่ะนะ อ่ะเดี๋ยวจะขอนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งนะซึ่ง ถามว่ายากไหมไม่ยากนะคะอันนี้ง่ายมากต้องตอบให้ไวนะอ่ะทุกคนเปิดมามือนี่พิมพ์รออยู่ใน chat box นะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ อ่า
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดาวินชีเกมถอดรหัส
ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวินชีนะคะเกมถอดไปค่ะ
ขอต้อนรับ
มาอย่างนี้
กับรหัสต่อไปนี้ที่มีห้าพยางค์
พยางค์อีกแล้วนะคะ
รหัสภาพมาครับ
มาแล้วค่ะ ดูยารอนะ มาเรียงเอ่ยนะคะ ไมโคร ครูราเชน อ่านะคะ ไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองนะคะถือว่าตอบได้นะคะคนอื่นนี่คือยังงงอยู่อาจารย์พิสมัยถือว่าได้อยู่นะคะได้มาขึ้น
หมดเวลา
ต้องรู้จักแน่นอนตอนแรกอะถ้าเอาไปถาม อาจารย์หมายบอกเกิดไม่ทันไมโครนะคะ พี่หนุ่ยคือ ยังไงอะเกิดมาก็แบบเอ่อโบจอยเนาะเออนะกามิกาเซ่อะไรอย่างนี้นะคะ อ่าเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะทุกคนนะคะนะไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเองนะคะตัวของ ตัวของไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยนะจะเป็นอีกอันหนึ่งที่เอามาใช้ในการทดลองนะทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ชวนเด็กๆทำนะ เดี๋ยวทันโคติ ครูชลิดาเอ่ออะไรนะ มันอ่านว่าอะไรอ่ะมันเป็นวงไหนคะอันนี้เกิดไม่ทันจริงๆนะคะ เกิดก่อนนะอ่ะโอเคเนาะก็เดี๋ยวจะลองชวนนะคะนะ จริงๆโปรเจกต์เนี้ยต้องได้ทำเมื่อวานนะเสียดายมากเลยเพราะว่าตอนนี้เช็คแล้วก็ยังล่มอยู่นะคะไม่เป็นไรค่ะนะถ้าตัวของ Kid Bright Simulator มาเมื่อไหร่ไปเล่นนะคะง่ายมากเลยนะใครที่ยังไม่เคยเขียนโค้ดก็เขียนซะนะคะ ก็วัดแสงนะคะอ่าทีนี้วัดแสงแล้วทำอะไรนะเขียนโค้ดนะคะก็เนี่ยค่ะ จริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องของความเชื่อมโยงเนาะแต่เมื่อวานทำเรื่องเกี่ยวกับในหนึ่งวันยาวนานแค่ไหนเนาะเราก็วัดแสงนะคะเพื่อปิดเปิดนะหลังจากนั้นเราก็พูดถึงเรื่องของการต่อยอดในการเขียนโค้ดเพราะว่าโค้ดที่วัดแสงปิดเปิดเนี่ยมันสามารถจะเอามาใช้เป็นโค้ดเดียวกันเลยนะกับการกำหนดนะคะ แสงที่จะเอาไว้ปลูกพืช นะคะนะทีนี้นะคะแสงที่เอาไว้ปลูกพืชเนี่ย ในรูปนี้ นะอาจารย์คิดว่านะคะ ได้ ทำการทดลองที่ไหนคะ เออมีการทดลองนะ อันนึงนะคะอยู่ในอวกาศค่ะนะเชื่อมโยงนะเกี่ยวกับเชื่อมโยงอยู่ในอวกาศคือ ไอ เอส เอส นะคะ นะใบ้ให้นิดนึงเลยว่าอยู่ในโมดูลที่พาไปดูอันแรกจำได้ไหมคะ โมดูลแรกเลยอ่ะก่อนที่จะหลุดออกไปก่อนที่นาตาโบโรมานอฟจะหลุดแล้วก็เข้าอีกรอบหนึ่ง โมดูลแรกที่อาจารย์เห็นอ่ะอาจารย์โบได้ได้เอ่ยชื่อด้วยนะ อืม อันนั้นอันที่สองอาจารย์นายนะ อันนั้นอันที่สองที่เป็นซาย่าเพราะว่าซาย่าคือโมดูลแรกที่ที่ก่อตั้งแต่เป็นโมดูลที่อันแรกของช่วงที่สองหลังจากนาตาโบโรมานอฟเนี่ยหลุดหายไปในอวกาศแล้วเข้าใหม่นะคะ โมดูลนั้นคือ คือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โคลัมบัสนะคะเอโมดูลโคลัมบัสพูดพูดเองเลยเองนะโมดูลโคลัมบัสเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนาะใช่ป่าวะน่าจะใช่ เป็นโมดูลที่มีการทดลองปลูกพืชในอวกาศ นะเหมือนอย่างนี้เลยเป๊ะนะคะแต่เขาก็ไฮโซนะเขาเขาไฮโซกว่านิดหน่อยตรงที่ว่าไอ้ แอล อี ดี อะไรของเขาก็อยู่ในในตู้ในอะไรเนี่ยแต่เขาก็ปลูกพืชแล้วก็ใช้แสงมาเจนต้า นะคะคำถามก็คือนะคะ ทำไมต้องใช้แสงมาเจนต้าคะสีชมพูใครรู้บ้าง เรารู้ได้ยังไงว่าใช้แสงมาเจนต้าคะ นะ มาเจนต้าสีสีชมพูสีชมพูเรามาดูอันนี้กันนะคะอันนี้ต้องมาจาก Facebook ของอาจารย์ป๋องแปงเนาะ นะคะ อันนี้เป็นการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างคลาสสิกมากเลยทีเดียวนะคะก็คือเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพืชเนี่ย ใช้นะแสงสีอะไรในการนะสังเคราะห์นะคะก็ใช้สาหร่ายนะพาดไปในสเปกตรัมนะของแสงขาวที่ นะเกิดการหักเหเนี่ยกระจายออกมาเป็นสเปกตรัมนะผ่านปริซึมนะคะหลังจากนั้นก็สังเกตดูว่าแบคทีเรียที่ปล่อยลงไปเนี่ยมันไปกระจุกกันอยู่ที่ไหนนะคะถ้ากระจุกกันอยู่ตรงไหนเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นคือออกซิเจนมีเยอะ นะเพราะว่าออกซิเจนเป็นสิ่งที่แบคทีเรียชนิดนี้ต้องใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ มันก็ไปกระจุกกันที่สีนี้ค่ะสีม่วงนะคะกับเนี่ยสีนี้เยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นสองสีนี้ผสมกันก็เป็นสีมาเจนต้านะคะ นะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าดูในโปรเจกต์นะคะโดยทั่วๆไปเนี่ยนะถ้าไม่แบบว่า ไม่ควบคุมเรื่องของระยะเวลาและพืชและชนิดเนาะมากนักนะโดยส่วนใหญ่จะใช้สีนี้ ในการปลูกพืชในร่มนะคะแต่บางทีเนี่ยเขาก็จะมีการ vary ว่าช่วงที่งอกสีอะไรช่วงที่ก่อนจะขายสีอะไรเพื่อปรับแสงของเออปรับปรับอะไรนะผลิตภัณฑ์พืชนะคะอันนั้นก็ละเอียดอีกแต่โดยปกติจะใช้สีนี้เพราะว่าเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีมากนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาทำโปรเจกต์นะอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ตัวอย่างเนาะนะก็คือว่าได้ให้เด็กเนี่ยลองทำกิจกรรมนะโดยใช้เทคโนโลยีก็คือการใช้นะคะไมโครคอนโทรลเลอร์นะการออกแบบการทดลองนะคะการสร้างสรรค์ชิ้นงานนะอันนี้ก็คือนิยามให้เลยว่าเป็นวิทยาศาสตร์ สี่จุดศูนย์ นะคะถ้าได้ทำอย่างนี้คือวิทยาศาสตร์ สี่จุดศูนย์ เนาะนะแต่เด็กต้องทำเองนะนะตั้งแต่แรกเลยก็คือศึกษานั่นนี่แต่เราเนี่ยเป็นคนพาเขานะคะเป็นคนพาเขาเดินตามตาม curriculum หรือตามหลักสูตรกิจกรรมที่เราออกแบบอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำดูค่ะอาจารย์เดี๋ยวจะให้ดูนะคะนิดหน่อยนะพอพอเป็นไอเดียนะ เป็นโปรเจกต์ที่ที่ได้ทดลองทำไปนะคะ สักครู่นะคะ ไมโครคอนโทรลเลอร์กันเลยทีเดียวนะไมโครนะ ก็ ขออนุญาตนะคะ Share screen นะคะเป็นกล้องที่สองเนาะ เหมือนเดิมค่ะอุปกรณ์หนึ่งนะ มาแล้วนะมาแล้วนะอันนี้เป็นนะคะอันนี้ต้นอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง นะมาจากงานวันไหว้ครูนะคะ เอามาใช้หลายงานมากนะเด็กๆเอามาให้นะคะซึ่งอยู่มาสองปีแล้วดีมากเลยนะคะ ชื่อนะตรงนี้คือนะคะ เป็น ไมโครคอนโทรลเลอร์นะ KidBright นะคะ อันนี้คือ แอล อี ดี เนาะ นะ แล้วเดี๋ยวนะคะจะ ลองนะคะ ทดลองดูว่า นะทดลองดูว่ามันทำงานนะอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะอาจารย์ก็ลองไปดีไซน์กับครูที่สอนวิทยาการคำนวณนะคะแล้วก็ลองทดลองดูนะว่าพืชที่อยู่ภายใต้แสงมาเจนต้าเนี่ย นะกี่ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะชั่วโมงวันหนึ่งให้กี่ชั่วโมงนะอีกชุดหนึ่งนะเป็นแสงปกตินะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะก็จะลองปิดไฟนะคะเดี๋ยวลองปิดไฟดูนะคะ อ่าตอนนี้ปิดไฟแล้วนะคะแสงอยู่ที่ยี่สิบแปดนะคะ นะแสงอยู่ที่ยี่สิบแปดก็ ตัวมาเจนต้านะก็ทำงานนะคะนะสาดไปที่ต้นไม้นะต้นไม้ก็ได้รับแสงมาเจนต้านี้นะคะ นะก็ไว้ใช้อ่าจริงๆเอาไว้ใช้จริงนะคะ <laughs> ช่วงที่หมอกฝุ่นควันเยอะนะคะแล้วเราต้องการออกซิเจนนะคะก็จะเอาต้นพืชมาแล้วก็ปล่อยแสงนะคะ มาเจนต้าตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะให้เกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีนะเราจะได้ออกซิเจนในห้องนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวของตัวอย่างกิจกรรมนะคะ ในระดับที่ว่าใช้ เทคโนโลยีนะที่สอดคล้องนะกับเนื้อหาวิชาเฉพาะนะคะที่เราต้องการจะขยับ จากวิทยาศาสตร์ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ เนี่ยไปสี่ไปสู่ สี่จุดศูนย์ นะเพื่อทำโปรเจกต์นะคะอาจจะไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่ซับซ้อนอะไรนะแต่ว่ากระบวนการคิดกระบวนการที่พัฒนาผู้เรียนเนี่ยก็ค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่นะคะอ่าเดี๋ยวกลับไปที่สไลด์เหมือนเดิมนะคะ นะเดี๋ยวไปเปิดไฟก่อนนะคะอยู่ในความมืดก็งงๆนะ งงตัวเองนิดนึงนะคะ นะซึ่งนะคะเข้าใจว่าหลายๆโรงเรียนเนี่ยน่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พวกนี้อยู่นะคะก็ลองชักชวนเด็กทำนะคะ นะ เพื่อพัฒนาเขานะให้เต็มศักยภาพอ่าโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นนะคะ เพราะอะไรนะเพราะอะไรเพราะว่า ตอนนี้นะคะการศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ศึกษานะได้รับอิทธิพลจากสภาพเศรษฐกิจสังคมนะคะสูงมากนะคะนะแล้วก็อุตสาหกรรมนะมีบทบาทสูงนั่นเองนะคะอย่างที่บอกเนาะที่เราเริ่มต้นเมื่อวานน่ะเรื่องของ จี ดี พี นะเรื่องของการขยับไปสู่ประเทศพัฒนาแล้ว นะการที่จะต้องมี creative work นะสร้างสรรค์ต่างๆนะไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้นะประมาณนี้นะคะ อ่าทีนี้นะก็อย่างที่สัญญากันไว้นะคะนะอันนี้เป็นเครื่องมือนะคะ คาบนี้น่าจะเป็น นะกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ หวานแค่ไหนถามใจเธอดูนะคะก็คือเอาเครื่องดื่มที่นักเรียนชื่นชอบเนี่ย มานะคะทุกคนเอามาอย่างละหนึ่งนะที่ทุกคนกินนะคะแล้วก็ใช้เครื่องมือเนี่ยวัดน้ำตาล เสร็จแล้ว แปลงค่าน้ำตาลออกมาเป็นกรัมนะชั่งมาเลยนะว่ากี่กรัมนะคะ นะก็จะเห็นว่าเครื่องดื่มแต่ละอย่างถ้ากินนะ ถ้า นะกินจนหมดนะรับประทานจนหมดนะใช้ใช้ศัพท์ไม่ดีนะดื่มจนหมดเนี่ย รับน้ำตาลไปเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือเอามาวิเคราะห์นะคะนะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะเห็นไหมคะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเนาะนะอาจารย์จะเห็นว่าจริงๆตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้เป็นสื่อแล้วนะคะเป็นเครื่องมือในการทำกิจกรรมนะในการทำการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน นะคะอ่าโอเคนะคะ สุดท้ายค่ะ ก็อยากจะฝากนะไอเดียนะคะ สุดท้ายสำหรับโมดูลนี้นะ ยังเหลืออีกหนึ่งโมดูล จะฝากไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะคะได้สร้างสรรค์นะชิ้นงานต่างๆนะซึ่งถือว่าเป็นนะคะ เทคโนโลยีนะสำหรับผู้ฉลาดรู้ทางวิทยาศาสตร์นะในยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาประกอบนะคะตอนนี้ถ้าใครเห็นเนี่ยนะก็จะเห็นว่าจันโบเนี่ยใช้นะคะ ตัวของโซลาร์เซลล์เนาะแผงเล็กๆมาต่อกันเพื่อที่จะชาร์จ iPhone นะคะถ้าชาร์จไม่ได้เพราะหัวมันเสียบไม่ได้ก็ต้องไปเอาหัวแปลง ที่ได้มาจากนะร้านนะคะสะดวกร้านร้านขาย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นั่นเองเฉลยไปเลยนะคะแล้วก็แง่แง่มันออกมาเพื่อที่จะนะเอาขั้วบวกขั้วลบเนี่ยใส่เข้าไปในวงจรแล้วก็แปลงออกมาเป็นหัว ยู เอส บี นะคะอันนี้ต้องต้อง hack นะ ดี ไอ วาย นะคะอันนี้ก็ราคาประมาณสามสิบบาทนะ แล้วก็แกะมันออกนะแล้วก็เอาขั้วบวกเนี่ยใส่เข้าไปตรงท้ายแล้วก็ขั้วลบตรงนี้นะคะเงี้ยแล้วต่อวงจรได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะสำหรับกิจกรรมนะก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงห้องเรียนนะคะนะเปลี่ยนแปลงที่กระบวนการเรียนการสอนของเรานะคะก็จะเปลี่ยนแปลงคนได้นะคะนะเปลี่ยนวิธีนะคะเปลี่ยนกระบวนการแล้วก็เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วค่ะนะคะอย่างที่สัญญากันไว้เนาะไม่น่าจะเกินสามครึ่งนะคะในวันนี้นะก็จะเข้าสู่การสรุปนะกิจกรรมแล้วนะคะ